เป็นไงฮะ ขอรีวิว
ไอ้นี่อร่อยกว่า
จริงเหรอ นี่ครับผม ไก่ฉบับจี๊ดจ๊าด นะฮะ อันนี้คือไก่ฉบับบอนชอน
ไม่ใช่ที่ที่ที่ไทยต้องอย่างนี้
อ๋อ อันนี้คือไก่
ต้องอย่างนี้
อันนี้คือไก่ ไก่บอนชอน
ดูดีขึ้นมานะ
ตอนนี้
พอมีแบรนด์แล้ว
เออ อันนี้ไก่บอนชอนนะ
ขายได้เลยนะ
อันนี้ไก่จี๊ดจ๊าด อันนี้ไก่ฉบับจี๊ดจ๊าดนะครับผม
ปักแบรนด์แล้วรู้สึกเหมือนจะรวยเลยอ่ะ
ดูโอ้โห
ไม่อร่อยอ่ะ
จริงเหรอ อันนี้ อันนี้คือของบอนชอนนะ อ่ะ ไหนลองของจี๊ดจ๊าด นี่นะครับ รสชาติเป็นไงฮะ
Freaking freaking good เลยนะ
เอาตรงปะไอ้ที่นี่อร่อยกว่า
จริงเหรอ จริงเหรอ ใช่เหรอ
มีกระเทียมไหม
อันนี้ใช่ไหม
อืม
เป็นไงฮะ ขอรีวิว
ไอ้นี่อร่อยกว่า
จริงเหรอ
รู้สึกเหมือนจะรวยเลยอ่ะ
ลองกินดู
ต้องลองแล้วทุกคน
จริงๆนี่ไม่มีใครกินบอนชอนเนี่ย
ใช่เหรอ ขนาดนั้นเลยนะ
กิน
นี่คือรีวิวนะครับผม
อ่ะ
ขนาดไม่มีเกลือไม่มีพริกไทยเนี่ย
อืม
นิ้วไอ้เหี้ย
อร่อยจริง ยังไงฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไง คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องจี๊ดจ๊าดกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม จะมีคลิปดีๆมาให้ดูเยอะนะฮะ
โอเคแล้วก็วันนี้มีกับแก้มละ
วันนี้มีแก้มนะฮะ กับแก้มนะครับผม
<laughs> โอเค
โอเค เจอกันครับผม สวัสดีครับ